ค่ะ
เรามาวิเคราะห์การเมืองกันต่อดีกว่าครับ ตอนนี้นะฮะเราอยู่กับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรปริญญาเทวานฤมิตรกุลครับ อาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณก้องคุณพิมพ์ครับ
ครับ อาจารย์ถามตรงๆเลย อาจารย์ประเมินภาพการเมืองในเวลานี้มองแล้วตอนนี้กับพรรครัฐบาลเนี่ยดูเหมือนเรื่องของความไว้เนื้อเชื่อใจของประชาชนลดลง แล้วก็การจะประคองอยู่เนี่ยอาจารย์มองว่ารัฐบาลจะบริหารประเทศเนี่ยต่อได้ไหมฮะอาจารย์
คือก็ยากยากขึ้นเรื่อยๆนะครับจริงถามว่าแค่ถ้าประคองก็พอไปได้
ครับ ครับ ครับ
แต่จะสร้างผลงานอะไรก็จะลำบากอยู่มาก
อืม ครับ
นะครับเพราะก็จะมีเรื่องใหญ่เนี่ยที่ปัญหากับทางกัมพูชา
ครับ
นะครับเพราะว่าไอ้เรื่องคลิปเสียงหลุดเนี่ยนะครับต่อให้เป็นความผิดของกัมพูชาเนี่ย
ครับ
ของสมเด็จฮุนเซนนะที่เอาคลิปมาปล่อยอย่างผิดมารยาทเนี่ยแต่ว่าสิ่งที่พูดในคลิปเนี่ย
ครับ
มันก็ทำให้คุณแพทองธารนะครับก็ประสบกับปัญหาเรื่องความเชื่อมั่น
ครับ
นะครับนี่คุณภูมิธรรมเองมารักษาราชการแทนรัฐมนตรีเนี่ยก็ก็ก็ยังไม่ด้วยความใกล้ชิดหรือการที่คุณทักษิณมีบทบาทอย่างแท้จริงในพรรคเนี่ยก็ทำให้ปัญหามันก็มาถึงคุณภูมิธรรมด้วยทีนี้กลับมาเรื่องใหญ่อยู่ตรงนี้ฮะ
ครับ
คือเอาแค่ประคับประคองก็พอไปได้อยู่แล้ว
ครับ
เพราะเสี่ยงยังไงก็เกินครึ่งนะครับกฎหมายที่มีความเสี่ยงก็จะไม่เสนออ่า
ค่ะ
ครับ
เพราะเสี่ยงที่มีอยู่มันปริ่มน้ำก็ไม่เสี่ยงกฎหมายไม่เสี่ยงก็ไม่เสนอ
ค่ะ
ครับ
แต่ปัญหาคือมันมีเรื่องสองเรื่องอย่างน้อยนะครับเรื่องแรกก็คือที่มีกรอบเวลาแล้วเนี่ยก็คือเรื่องคดีคุณทักษิณ
ครับ ครับ
วันที่เก้ากันยายนคือวันที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองจะอัดจะนัดนัดเอ่ออ่านคำสั่ง
ครับ
ค่ะ
เพราะศาลไต่สวนเพื่อจะมีคำสั่งไต่สวนว่าตามหมายจำคุกที่ให้จำคุกแปดปีเนี่ยก็มีการลดโทษเหลือเหลือหนึ่งปี
เหลือหนึ่งปีครับ
และได้พักโทษเพราะอายุเจ็ดสิบปีขึ้นไปก็เหลือหนึ่งร้อยแปดสิบวัน
ครับ ครับ
นะครับคือหนึ่งร้อยแปดสิบวันเนี่ยตามข้อเท็จจริงคือไม่ได้อยู่ในเรือนจำ
ค่ะ
ครับ
ศาลจึงไต่สวนว่าเหตุใดจึงไม่ทำตามหมายจำคุกคืออยู่ในเรือนจำ
อืม ครับ
อ่าทีนี้ศาลก็ศาลก็ไต่สวนเสร็จแล้วก็จะมีคำสั่ง
ครับ
วันที่เก้ากันยายน
ครับ
ทีนี้แนวโน้มของของคำสั่งจะเป็นยังไงเนี่ยจะพอคาดการได้ส่วนหนึ่ง
ครับ
อันที่หนึ่งนะครับ
ครับ
การที่ราชทัณฑ์เขาสามารถอนุญาตให้ผู้ต้องขังคนหนึ่งคนใดก็แล้วแต่เนี่ยนะครับรักษาตัวนอกเรือนจำได้เนี่ยจะต้องอาศัยความเห็นทางการแพทย์เป็นหลัก
ครับ
ค่ะ
อันที่หนึ่งคือตอนส่งตัวออกมาเนี่ยคือมีอาการมีสองแบบนะครับหนึ่งถ้ารักษาตัวในสถานพยาบาลของเรือนจำอาการจะไม่ทุเลา
ครับ
อ่าหรือสองนะครับเป็นโรคเฉพาะทางที่บุคลากรทางการแพทย์ของเรือนจำไม่มี
ครับ
นะครับเข้าเหตุหนึ่งเหตุใดสองข้อนี้ก็ส่งตัวมาข้างนอกได้
อืม
อ่านะครับทีเนี้ยเอ่อแพทย์
ครับ
เอ่อที่ให้ความเห็นเนี่ยก็เป็นการให้ความเห็นล่วงหน้า
ครับ
เซ็นไว้ล่วงหน้าแล้วก็โดนแพทยสภาลงมติเอ่อตักเตือน ใช่ไหมครับ
ครับ
เอ่อแล้วก็อีกสองคนเนี่ยคือตอนที่ขยายเวลา สามสิบวันครั้งหนึ่งกับหกสิบวันอีกครั้งหนึ่ง นะครับซึ่งอันนี้เป็นหน้าของอธิบดีกรมราชทัณฑ์โดยความเห็นทางการแพทย์
ครับ
ค่ะ
นะครับทั้งสองท่านเนี่ย เอ่อโดนตอนสามสิบวันกับหกสิบวันเนี่ยแพทยสภาก็ลงมติ
ครับ ไปแล้ว
พักการใช้ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพแพทย์เวชกรรมเนี่ยนะครับสามเดือนกับหกเดือน
ครับ ครับ ครับ
นะครับแม้รัฐมนตรีสาธารณสุขเนี่ยนะครับจะจะวีโต้แต่ว่าแพทยสภาเขาก็เสียงข้างมาก
ครับ
เกินสองในสามนะครับเกือบเอกฉันท์เขาก็ยืนยัน
ครับ ครับ
ก็คือเหตุผลที่ลงโทษคือว่าให้ความเห็นทางการแพทย์ที่ไม่ตรง
ครับ
กับข้อเท็จจริง ทีนี้ก็เป็นเรื่องแล้วฮะเพราะว่าการที่แพทยสภาเนี่ยมี มติเช่นนี้เนี่ยนะครับ เอ่อแล้ว สรุปคือความเห็นทางการแพทย์เนี่ยไม่ตรงข้อเท็จจริง
ครับ
แล้วอธิบดีราชทัณฑ์ไปอนุญาตโดยใช้ความเห็นทางการแพทย์ที่ไม่ตรงข้อเท็จจริงเนี่ย มันก็เป็นประเด็นละ นะครับว่าดังนั้นการ ที่คุณทักษิณเนี่ยอยู่ ไม่อยู่ในเรือนจำเลยตลอดหนึ่งร้อยแปดสิบวันเนี่
ครับ
ค่ะ
ยเท่ากับว่าชอบด้วยกฎหมายหรือไม่
อืม ครับ
อ่าเรื่องที่สองนะครับ ในการ ผมเข้าใจว่าที่ อาจารย์วิษณุ เครืองามไปเนี่ย
ครับ
นะครับไปแทนคุณทักษิณ
ครับ
คือหมายถึงว่าคุณทักษิณไม่ได้ไปเอง
อือฮึ
หรือศาลเองก็ไม่ได้มีคำสั่งสั่งให้มาไต่สวนคุณทักษิณ
ครับ
ความจริงแล้ว คุณทักษิณยังอาจต่อสู้ได้แบบนี้นะครับ
ยังไงครับ ครับ
ว่าคุณทักษิณก็ใช้สิทธิ นะครับตามพรบราชทัณฑ์พศสองห้าหกศูนย์
ครับ
มาตราห้าสิบห้า แล้วก็ใช้สิทธิตามกฎกระทรวง ว่าด้วยการส่งผู้ต้องขังไปรักษาตัวนอกเรือนจำนะครับ
ครับ
ที่ออกในปีพศสองห้าหกสาม ว่าตนเองนั้น มีสิทธิรักษาตัวนอกเรือนจำนะครับดังนั้นก็ใช้สิทธิอันนั้น
ครับ อืม
การอนุญาตหรือไม่เป็นเรื่องของราชทัณฑ์
อา
เมื่อราชทัณฑ์อนุญาตก็เป็นเรื่องของราชทัณฑ์ไงผิดถูกอยู่ที่ราชทัณฑ์
ครับ อา ครับ
อ่าผมเป็นประชาชนผู้ สุจริต
ครับ
เป็นผู้ป่วยที่สุจริตอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
เอ่อทีนี้ปรากฏว่าไม่มี ไม่เห็นข้อต่อสู้อะไรตรงนี้คุณทักษิณเองก็ไม่ได้ไม่ไม่ไปศาลก็ไม่ได้ไปไต่สวนเนี่ย
อืม ครับ
คือการที่ศาลไม่เรียกไปไต่สวนเนี่ย แปลว่าอะไร
แปลว่า แปลว่าศาลมีข้อมูลครบแล้วใช่ไหมอาจารย์ หรือยังไงครับ
มันทำนองนั่นแหละครับคือในทางในทางในทางการ
ครับ
พิจารณาคดีเนี่ยถ้าศาลไม่ไต่สวนอะไรเพิ่มเติมแล้วก็ศาลเห็นว่ามีข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายเพียงพอการพิจารณาแล้ว
ครับ ครับ
ศาลก็จะมีคำสั่งหรือพิพากษาได้เลยไงมันเป็นอย่างนั้นอ่ะ
อืม ครับ
ผมก็เลยคิดว่า ไอ้เรื่องของมีคำสั่งว่า เอ่อการ วินิจฉัยนะครับว่า
ครับ
การจำคุก การไม่ปฏิบัติตามหมายจำคุก
ครับ
นะครับตลอดหนึ่งร้อยแปดสิบวันเนี่ย นะครับมีความไม่ชอบด้วยกฎหมาย
ครับ
ก็เหลือลุ้นแค่เรื่องเดียวครับว่าศาลจะสั่งยังไงจะสั่งให้คุณทักษิณกลับไป จำคุก
ครับ
นะครับหรือว่าราชทัณฑ์จะถ้าเป็นอย่างนั้นราชทัณฑ์จะสามารถใช้ ระเบียบกรมราชทัณฑ์ว่าด้วยการกักขังนอกสถานกักขังได้ไหม
ครับ
คุมขังนะคุมขังนอก
อืม ครับ
สถานนอกเรือนจำได้ไหมมันมีกับระเบียบตัวใหม่ไงตรงนี้ไงอันนี้ต้องติดตามดูครับ
ครับ ครับ ครับ
แต่พูดเร็วๆว่าแนวโน้มไม่ไม่น่าจะเป็นคุณต่อคุณทักษิณเท่าไหร่
กับคุณทักษิณ ครับ ครับ
ส่วนคุณแพทองธารเนี่ยศาลก็รัฐธรรมนูญอีกอีกศาลหนึ่งก็ขยายเวลา
ครับ
ถึงแค่วันที่สี่ก็คือวันนี้
ครับ
นะครับแล้วถ้าศาลพอให้พอศาลท่านให้ โอกาส คุณแพทองธารได้ชี้แจงข้อกล่าวหา
ครับ
นะครับศาลก็ไม่น่าใช้เวลานานเพราะข้อเท็จจริงมันน้อย
ครับ
ประเด็นข้อกฎหมายเนี่ยมันก็มีแนวของ คดีคุณเศรษฐาทวีสินมาอยู่แล้วเพราะโดนเรื่องเดียวกันนะครับคือเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์
ครับ ครับ
แล้วก็เรื่องการฝ่าฝืนหันใจทำอย่างร้ายแรง
ครับ
ผมเรียนว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยท่านเร็วได้ท่านช้าได้
อืม
อยู่ที่การลงมติของศาลเลยครับ
ครับ
ถ้าศาลเสียงข้างมาก
ครับ
นะครับเห็นว่ามีข้อเท็จจริงเพียงพอการพิจารณา นะครับก็ลงมติได้เลยฮะ
ครับ
เพราะวิธีการตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่เหมือนศาลปกติ
ครับ
ใช้คำว่าไม่เหมือนไม่เหมือนศาลเลยก็ยังพูดได้ <laughs> เพราะว่า
ครับ
ลงมติเอา
ครับ
ผมก็ดูแล้วว่านะครับก็อาจจะมาใกล้ๆกันอ่ะ
อืม
อาจจะปลายสิงหาอย่างเร็วนะฮะ
ครับ
หรืออาจจะต้นกันยาก็ไล่ๆกันกับคดีของ
ครับ ของคุณพ่อเขา
คุณทักษิณครับแล้วคุณทักษิณจะมีคดีหนึ่งนะ
ครับ
ผมลืมพูดไปยี่สิบสองสิงหา
ใช่ครับ
อีกคดีเรื่องนะครับศาลจะมีคำพิพากษาเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสอง
ครับ
ทีนี้การที่คุณทักษิณไปพูดว่า เดี๋ยวพอพ้นยี่สิบสองสิงหาไป
จะบิน
ก็หมดหมดเรื่องละ
ครับ
อันนี้ก็ดูเป็นความมั่นใจแบบ แบบแปลกๆนะครับแต่ว่าผมก็
ครับ อืม
ไม่ทราบนะครับเรื่องนี้ก็ต้องรอฟังว่ายี่สิบสองสิงหาเนี่ย จะเป็นยังไงแต่ว่าก็จะมีเก้ากันยานะครับที่เห็นแนวโน้มแล้วว่าไม่ไม่น่าจะไม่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 น่าจะดีเท่าไหร่
ครับ ครับ
แต่คุณทักษิณนะฮะ
อืมครับ
คุณทักษิณตอนนี้เหลือเหลือจริงๆนะ
ครับ
ถ้าพูดตรงๆนะไม่อ้อมค้อมเหลือเหลือตรงจุดที่ว่าเอ๊ะศาลจะสั่งให้กลับไป อยู่ในเรือนจำหรือเปล่าเพราะว่าเรื่องใหญ่คือคือความเห็นทางการแพทย์เนี่ยมัน
เรือนจำหรือไม่
ไม่ตรงข้อเท็จจริงเนี่ยนะครับมันก็ทำให้คำสั่งของกรมราชทัณฑ์เนี่ย
ครับ
มีปัญหาเลยในการที่รักษาตัวที่ชั้นที่สี่
ครับ ครับ ครับ
นะก็เหลือลุ้นแค่ว่าศาลจะสั่งยังไงนะครับครับ
ครับ อาจารย์แล้วถ้าในมุมมองของอาจารย์เองในคดีความของพ่อลูกของคุณอุ๊งอิ๊งคุณทักษิณเนี่ยคดีไหนที่มันจะส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพของรัฐบาลมากที่สุดเลยอาจารย์
เอาสองคดีเลยครับ
ครับ
สองคดีฮะ
ทั้งสองคดีนี้เลยนะฮะ
มัน สองคดีนะมันไปด้วยกันนะเพราะว่าคุณแพทองธารก็เป็นนายกใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
อ่าถ้าพ้นตำแหน่งเมื่อไหร่นี่ก็แปลว่าอะไรครับ
ก็แปลว่าหมด
ก็ต้องเลือกนายกใหม่
ครับ
ต้องเลือกนายกใหม่เลยครับ
ครับ
แล้วเข้าใจว่า เออ ถึงก็ ถ้าเห็นว่าโอกาสรอดมีน้อย ก็เป็นไปได้นะครับที่จะบอกคุณแพทองธารให้ลาออก
ค่ะ
อืม ครับ ตอนนี้เรื่อง
นะครับเพราะถ้าถ้าลาออกปุ๊บเนี่ยมันก็จะเหมือนกรณีของคุณพิชิตชื่นบานคือศาลจะยกคำร้องไงฮะ
ครับ
ค่ะ
อาจารย์ประเมินว่ามัน
ทีนี้ถ้าหากว่าถ้าหากว่าเดินหน้าไปเนี่ยโอกาสรอด
ครับ
เอ่อก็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 น้อยพูดตรงๆนะครับ
ครับ
ค่ะ
ทั้งนี้ผมก็ต้องพูดไว้ก่อนว่าในฐานะนักวิชาการด้านกฎหมาย
ครับ
รัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับก็ไม่เห็นด้วยนักนะฮะกับการที่ศาลรัฐธรรมนูญมีอำนาจ เอ่อมากเกินไปในการปลดนายกเนี่ยนะครับแต่ถ้าว่ากันตาม
ครับ
ข้อกฎหมายที่มีตามรัฐธรรมนูญแล้วก็แนวทางปฏิบัติและอำนาจศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย ดูแล้วรอดยาก
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าดูจากไอ้มติที่ท่านลงให้หยุดปฏิบัติหน้าที่เจ็ดต่อสองเนี่ย นะครับเจ็ด สอง เจ็ดให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ต้องมีสองเสียงเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่ไม่ให้หยุดนะ
ครับ
อีกสองเสียงคือให้หยุดเฉพาะบางหน้าที่คือความมั่นคงการคลังแล้วก็ต่างประเทศซึ่งมันก็เกินครึ่งของตัวนายกอำนาจหน้าที่นายกไปแล้ว
ครับ
โอกาสที่จะได้ห้าเสียง นะครับของศาลรัฐธรรมนูญที่บอกว่า
จะพลิกกลับมาเนี่ย
เออไม่พ้นตำแหน่งเนี่ยไม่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 ง่ายไม่ง่าย
ครับ ครับ อืม ครับ และ
อันนี้ก็เรียกว่าก็จะมีผลพูดสรุปเลยเนี่ย ก็มีโอกาสมากครับที่จะมีนายกคนใหม่จะมาด้วยการที่ศาลรัฐธรรมนูญปลด
ครับ
หรือว่าคุณแพทองธารชิงลาออกก่อน
ครับ
แค่นั้นเองครับ
และในมุมของอาจารย์เนี่ยอาจารย์มองว่ามันจะเป็นแนวทางไหนมากกว่ากัน คือคิดว่าคุณอุ๊งอิ๊งจะยอมจริงลาออกก่อนไหมครับ เพื่อจะเซฟตัวเองไว้ครับอาจารย์
คำถามนี้ต้องไปสัมภาษณ์คุณทักษิณ
<laughs>
คุณทักษิณคงก็คงด้วยความที่เป็นแนวชอบดีลอะ
ครับ
แม้ว่าคุณทักษิณจะไม่ยอมรับก็ตามเนี่ยนะครับแต่ว่าเราก็เราก็ทราบว่าคุณทักษิณชอบดีล
ครับ ครับ
นะครับอาจจะคิดว่าจะยังพอดีลได้
ครับ
อะไรเงี้ยนะ ถ้าเห็นแน่ๆว่า เอ่อคือห้าคนมันไม่ง่ายจริงนะครับ
ครับ
คุณก้องคุณพิมพ์
ครับ
ที่จะได้ห้าท่านมาบอกว่า ห้าท่านขึ้นไปบอกคุณแพทองธาร
ครับ
ค่ะ
ไม่ผิดเนี่ยผม คิดว่าไม่ง่าย
อืมครับ
ตอนนี้ก็คือแต่ถ้าถามว่า เอ่อ แบบไหนจะดีแต่คุณแพทองธารมากกว่า
ครับ
คือคิดแบบนี้นะครับอันนี้ไม่ใช่คำแนะนำผมนะ
ครับ ครับ
ผมก็พูดให้ฟังว่ามันมีข้อดีข้อเสียและเป็นเรื่องที่ ถ้าหากคุณแพทองธารและผู้เกี่ยวข้องฟังอยู่ก็สุดแท้แต่จะพิจารณา
ครับ
คือถ้าหากต้องไปอยู่แล้ว
ครับ
คุณก้องคิดวิธีไหนดีกว่ากันล่ะครับ
แล้วก็ลาออกครับ <chuckles>
เอ่อเพราะถ้าหากว่าให้ศาลรัฐธรรมนูญสั่งออก
ครับ
ปลดออกเนี่ย เอ่อก็จะกลายเป็นพ้นตำแหน่งเพราะขาดความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์
ครับ
และปัญหาคือก็จะกลับมาขาดคุณสมบัติ
อืม
ตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยหกสิบ
ครับ
หกวงเล็บสี่นะครับก็จะกลับไปรัฐมนตรีไม่ได้ในอนาคต
ครับ
ค่ะ
อืม
นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าชิงลงมือซะก่อนนักศาลยึดตามแนวทางเดิมตามคุณพิชิตชื่นบาน
ครับ
คือถ้าลาออกแล้วคือคำร้องคือร้องขอให้ พ้นตำแหน่ง
ครับ
นะเมื่อผู้ถูกร้องลาออกซะแล้วก็พ้นตำแหน่งไปแล้วก็ไม่ต้องมีคำสั่งอีกไง
ครับ อา
เออแล้วคราวหน้ากลับมาใหม่จะถูกร้องอีกก็ไปว่ากันข้างหน้าอีกที
ครับ ครับ
ถ้าถ้าผมถามนะวิธีไหนฉลาดกว่า
ครับ
เออ
ก็ต้องลาออกก่อนนะ
ก็น่าจะเป็นน่าจะชิงลงมือก่อนแต่อันนี้เราก็ไม่ทราบได้ว่าคุณทักษิณจะมีเอ่อเหตุผลอะไรในการตัดสินใจแต่โอกาสนะ
ครับ ครับ ครับ
ผมยังมองว่าโอกาสเนี่ย ชิงชิงออกก่อนเนี่ยน่าจะน่าจะมีมากกว่าหน่อย
ครับ
ทั้งนี้ผมก็ต้องดูคุณทักษิณนะครับว่าต้องติดตามดูว่าจะตัดสินใจจริงจะตัดสินใจด้วยด้วยเหตุผลอะไรประการใดเพราะบางครั้งคุณทักษิณก็ตัดสินใจในทางที่เราก็ไม่เข้าใจอยู่บ่อยๆครับ
ครับ ครับ อะ แล้วทีนี้ถ้าเกิด อา ถ้าแบบมองว่าเรื่องของถ้ารัฐบาลจะไปต่อคือมีนา มีนายกคนใหม่ อาจารย์มองว่ารัฐบาลจะอยู่ได้นานเหรอครับอาจารย์ เขาจะมีการลากไปถึงเมื่อไหร่อย่างไร จะไปยุบสภาเมื่อไหร่
โอ้เลือกตั้งใหม่อยู่แล้วครับ
ครับ
เลือกตั้งใหม่อยู่แล้วครับต้นปีหน้า
ครับ
อย่างเร็วคืออาจจะปลายปีนี้ซ้ำไปคือคือผมหมายว่าปีหน้าเลือกตั้งแน่
อืม ครับ
ค่ะ
แต่ช้าจะเร็วนะครับเพราะว่าคุณคุณก้องคุณพิมพ์ดูนะครับว่าถ้าหากว่ารัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยคุณแพทองธารบอบช้ำมากเนี่ย
ครับ ครับ
นะครับแล้วมีการโหวตเลือกนายกคนใหม่แล้วคู่แข่งสมมตินะครับ
ครับ
เอ่อเป็นคุณอนุทินทางฝั่งฝ่ายค้าน
ครับ
นะครับแล้วคุณชัยเกษมนะครับจากฝั่งรัฐบาลเดิมเนี่ย
ครับ
ค่ะ
นะครับแล้วทางฝั่งพรรคเพื่อไทยเขาเพลี่ยงพล้ำนะครับจากปัญหาเรื่องกัมพูชาแล้วยังยังตีตื้นไม่ได้
ครับ
นะครับเอ่อเพียงแค่พรรคประชาธิปัตย์หนึ่งพรรค
ครับ พลิก
นะครับหรือหรือครึ่งพรรคจากรวมไทยสร้างชาติ
ครับ
นะครับหรือพรรคชาติไทยพัฒนามาสิบเสียงเนี่ย
ครับ
ขั้วมันก็พลิกเลยครับ
อืม
คือจุดสำคัญอยู่ตรงนี้ผมคิดว่าคุณทักษิณคงจะมองออกแล้วมั้ง
ครับ
คือพรรคก้าวไกลเขาบอกเขาจะโหวตให้กับคนที่จะยุบสภา
ครับ
อ่านะครับเลือกตั้งประมาณปลายปีต้นปีหน้า
อืม ครับ
ในหกเดือนอะไรแบบเนี้ยถ้าภายในหกเดือนก็คือต้นปีหน้า
อืม
โดยจะที่ต้นรัฐบาล
ครับ
คุณก้องคุณพิมพ์ครับอันนี้แปลว่าอะไร
ค่ะ
ก็แปลว่าโควต้าของพรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับเกือบเกือบยี่สิบที่นั่งรัฐมนตรี
ก็จะไปแชร์กัน
อย่างน้อยต้องมีสิบแปด
ครับ
ใช่ครับนึกออกไหมฮะ
ก็นึกออกครับ
โควต้านะโควต้ารัฐมนตรีจากเดิมต้องหกคนเจ็ดคนเหลือแค่สามฮะ
ครับ อา
เหลือแค่สองคนครึ่งฮะได้หนึ่งเก้าอี้มันก็เป็นเรื่องที่จูงใจว่าอย่างน้อยเนี่ยเออเป็นได้แค่หกเดือน
ครับ ครับ
แต่ถ้าอยู่กับเพื่อไทยไปแล้วเนี่ยจะอยู่ถึงหรือเปล่า
ครับ
อันนี้ก็ต้องทำให้มีแรงจูงใจมากจากฝั่งที่เรียกว่าคุณจะมาโหวตให้คุณอนุทินนะครับแต่ทีนี้ก็ต้องดูด้วยว่าพรรคประชาชนเขามีข้อต่อรองอะไรอีกบ้างหรือเปล่า
อืมครับ ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะในจุดที่ที่ว่าพรรคคุณอนุทินหรือพรรคอื่นจะรับได้อะไรเงี้ยนะ
ครับ
ส่วนฝั่งคุณทักษิณถ้ามองตรงนี้ออกเขาก็ต้องสู้ไงต้องงัดมาสู้
ครับ
ดังนั้นเนี่ยคุณชัยเกษมก็คงต้องต้องประกาศยุบสภาเหมือนกันไงก็จะก็จะทำให้
อา ครับ
อ่านึกไหม
นึกออกครับ
อ่าในแง่ข้อต่อสู้แล้วในเมื่อถ้าเกิดเป็นอย่างนี้เนี่ย ไอ้ข้อได้เปรียบของทาง คุณอนุทินก็จะหมดไป
ครับอืม
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็ ไม่ว่าจะโหวตให้ทางไหนเนี่ยพรรคประชาชนเขาก็ ไม่ร่วมรัฐบาลอยู่แล้ว
อืม
อันนี้นะครับก็เป็นไปได้ อีกอันหนึ่งคือทางฝั่งเพื่อไทยก็พลิกเอาคนอื่นเนี่ย
ครับ
เข้ามา ที่ไม่ใช่คุณชัยเกษม
ได้เหรอครับอาจารย์
อ่ะก็ยังมีในรัฐบาลก็เหลือใครอ่ะ คุณพีรพันธ์
อ่าเอาพิรพันธ์ใช่ครับ
แต่คุณพีรพันธ์ก็มีปัญหาในพรรคใช่ไหมครับเพราะจริงๆก็เหลือแค่ครึ่งพรรคใช่ไหม
ครับ ครับ
ค่ะ
หรือประชาธิปัตย์ก็มีปัญหาอีกเพราะคุณจุรินทร์ก็ไม่ได้คุมพรรคได้แล้ว
ครับ
หรือไปไกลเลยครับอย่างที่วิเคราะห์กันนะครับมีมีบางสายพยายามจะวิเคราะห์ไปในทางนี้คือไปเอาลุงตู่กลับมา
ครับ
อันนี้ก็ไปกันใหญ่
ครับ
นะครับเพราะว่าลองคิดภาพดูนะครับว่าเขาต้องเลือกตั้งในสนามเลือกตั้งในเวลาไม่นานเนี่ยพรรคเพื่อไทยที่ไปยกมือให้คุณพลเอกประยุทธ์เป็นนายกเนี่ย ในสนามเลือกตั้งจะมีชะตากรรมยังไงของพรรคใช่ไหมฮะ
ครับ
ค่ะ
เอาละนี่ผมก็พูดให้ฟังนะว่าเขามีเขามีไพ่บนมืออะไรบ้างในการจะเล่นแล้วก็วิเคราะห์แต่ละทางเป็นไงครับ
อืม ครับ ครับ ครับครับ อ่าอาจารย์
อาจารย์ค่ะ ขอวนกลับมาที่ฝ่ายสภาค่ะ จากกรณีล่าสุดที่คุณพิเชษฐ์โดนศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยมาตรา หนึ่งสี่สี่ เนี่ยค่ะ ข้อเนี้ยจะกลายเป็นบรรทัดฐานใหม่ที่ส่งผลอาจทำให้เกิดสุญญากาศภายในสภาได้หรือไม่คะ
คือเราต้องรู้ก่อนนะครับว่าไอ้มาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เนี่ยมันไม่เคยมีมาก่อน
ครับ
นะครับแล้วก็ประการที่สองนะครับที่คุณพิเชษโดนเล่นงานนั่นคือมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่วรรคสอง
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
หนึ่งร้อยสี่สิบสี่มันมีสามวรรคฮะ
อืมครับ
ไอ้วรรคสามเนี่ยคือส่งสามนูนต้องวิจัยเสร็จภายในสิบห้าวันเนี่ย แล้วพ้นตำแหน่งตัดสิทธิ์นี่นะครับ มาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่วรรคสามเขียนอย่างนี้นะครับ
ครับ
หากมีการกระทำตามวรรคสอง อ่า นะครับก็จะดำเนินการตามวรรคสามคือส่งสามนูนแล้ววินิจฉัยแล้วก็ตัดสิทธิ์เนี่ยหยุดปฏิบัติหน้าที่และตัดสิทธิ์เนี่ยนะครับ แต่แล้ววรรคสองคืออะไรวรรคสองก็บอกว่าสสสว นะครับหรือ ใน การทำงานใดๆในกระบวนการนิติบัญญัติ
ค่ะ
มีการปรับเปลี่ยนพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีนะครับมาเข้าพื้นที่ตัวเองให้ตัวเองได้ประโยชน์ได้ใช้เงินนั้น
ครับ
ค่ะ
เนี่ย นะครับเป็นข้อต้องห้าม และถ้าผิดปุ๊บก็จะถูกดำเนินการตามวรรคสาม
อืม
อืม
คือส่งสามนูนวินิจฉัยภายในสิบห้าวัน พ้นตำแหน่งถูกตัดสิทธิ์อันนี้คุณพิเชษโดนตรงนี้ฮะ
ค่ะ
ครับ
ทีนี้มาเกี่ยวคุณแพทองธารนะครมยังไง อันเนี้ย นะครับมันอยู่ในวรรคหนึ่ง
ค่ะ
อืมครับ
วรรคหนึ่งก็บอกว่า ไอ้ เมื่อมีร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีเข้าสู่การพิจารณาของสภาแล้วเนี่ย
ค่ะ
ห้ามเพิ่ม
ครับ ลดได้
ห้ามเพิ่มนะครับ
ครับ
ตัดเรื่องเดียวห้ามเพิ่ม
ครับ
ยกเว้น สามเรื่องนะครับ
ครับ
นอกจากห้ามเพิ่มแล้วตัดก็ไม่ได้ด้วย หนึ่งคือเงินเงินกู้ที่เป็นเงินต้น
ครับ
ค่ะ
นะครับสองคือ ดอกเบี้ยเงินกู้และสามคือเงินต้องจ่ายตามกฎหมายเช่นเงินเดือนข้าราชการ
ครับ ครับ
สามรายการนี้เพิ่มก็ไม่ได้ตัดก็ไม่ได้
ครับ
ทีนี้มันมีประเด็นไปถึงรัฐบาลตรงที่ว่า ไอ้ตอนทำโครงการ หนึ่งหมื่น บาท
ครับ
มันมีการไปเอาจัดงบประมาณนะครับเอาเงินจากสถาบันทางการเงินของของรัฐเนี่ยห้าแห่ง
ครับ
ค่ะ
ธนาคารอาคารสงเคราะห์ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์นะครับธนาคารเพื่อการส่งออกนะครับธนาคาร เอส เอ็ม อี แล้วก็ธนาคารออมสิน
ครับ
นะครับห้าสถาบันเนี่ยนะครับมีการเอ่อเอามาเข้ามาในโครงการ เพราะรัฐบาลเขา ไม่ได้ตั้งงบไว้ไงเพิ่งเข้ามาเขาก็เอาจะทำเร็วก็ต้องเอาที่มี นะครับเอามาทำใช่ไหมฮะตรงนี้จะถูกตีความได้นะครับว่าเป็นการทำผิด
ครับ
มาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่วรรคหนึ่ง
ใช่ครับ
ค่ะ
นะครับเพราะเพราะว่านี่เป็นเพราะเป็นเงินของ ธนาคารห้าแห่งเนี่ย
ครับ
นะครับมันเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินกู้ดอกเบี้ยเงินกู้อะไรพวกนี้มันพันๆอยู่อ่ะมันมีความพันๆอยู่อ่ะ
ดอกเบี้ย ครับ ครับ
ทีนี้ถามว่า เอ่อถ้าผิดตรงเนี้ยหนึ่งร้อยสี่สิบสี่วรรคหนึ่งเนี่ยดำเนินการตามหนึ่งร้อยสี่สิบสี่วรรคสามไหม
อา ครับ
ตรงนี้เองครับมีความคลุมเครือครับ
ครับ
มีความคลุมเครือผมนี่ น่าจะได้
ครับ
นะครับเพราะว่าสี่สี่วรรคสามเนี่ยแม้ที่เป็นว่าครม.เอ่อเห็นชอบด้วยอะไรก็แล้วแต่แต่ว่ามันต้องเป็นเรื่องของสสและสวโดยตรงเท่านั้นที่เข้าพื้นที่ตัวเอง
ครับ
ค่ะ
เพราะมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสามวรรคสองเท่าที่มาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสามวรรคสามเขียนว่าหากมีกรณีเกิดขึ้นตามวรรคสอง
ครับ
คือสสแปรยติเข้าพื้นที่ตัวเอง
อืม
นะครับ จึงดำเนินการตามวรรคสามดังนั้นผมก็เลยเห็นว่ามันน่าจะไม่เข้า
อา
นะครับแต่จะไปทางหนึ่ง
ครับ
เพราะเรื่องของปปชเนี่ยมันมีตรงนี้ครับ
ครับ
คือถ้าปปชก็ไปจบที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญานะครับ
ครับ
ของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองคือหากมีกรณีที่ ที่ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองไม่ปฏิบัติตามกฎหมายหรือฝ่าฝืนบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญ ก็มาร้องที่ปปช
ค่ะ
ซึ่งเข้าใจว่าโดนร้องไปแล้ว
ครับ
ตรงนี้ปปชจะไปที่ศาลฎีกาครับจะเป็นอีกศาลหนึ่งซึ่งจะนานกว่า
อืม
ที่นานกว่าเพราะอะไรครับหนึ่ง ต้องผ่านปปชก่อนไม่ได้ฟ้องตรงแบบกรณีของคุณพิเชษฐ์เชื้อเมืองพาน
ครับ
ค่ะ
ก็ต้องใช้เวลาเพราะปปชก็ต้องให้แก้ข้อกล่าวหาต่างๆแล้วสองศาลฎีกาเป็นศาลจริง
ครับ
ๆนึกออกไหมฮะ
อะฮะ
ดังนั้นเนี่ยท่านก็ต้องพิจารณาแบบศาลไม่ใช่แบบศาลรัฐธรรมนูญที่ลงโหวตเอา
ครับ
ดังนั้นอันเรื่องของมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เนี่ย เอ่อจะไม่เร็ว แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ถ้ามีผู้ไปร้องศาลรัฐธรรมนูญขึ้นมา ผมไม่แน่ใจนะครับว่าไปร้องกันหรือยังจะมีไปร้องปปชแล้ว
ครับ ครับ
มันก็อยู่ที่การโหวตของศาลรัฐธรรมนูญไง
อา
ว่าว่าศาลรัฐธรรมนูญจะตีความมาตราหนึ่งสี่สี่วรรคสามยังไง
ครับ
เกิดตีความว่าตนเองมีอำนาจ
ค่ะ
ในการทำแบบเดียวกับคุณพิเชษฐ์เนี่ยกับคอรมอทั้งคอรมอ หรือสส ที่ยกมือโหวตผ่านสภาไอ้ร่างกฎหมายด้วยก็เรื่องใหญ่เหมือนกันนะ
ครับ
แต่ผมเนี่ยคิดว่าเรื่องเนี้ย มันไม่น่าจะไป ถึงขนาดนั้นนะครับแต่ว่าต้องรอดูท่าทีกันต่อไปนะครับแต่ว่าถ้าว่าตามข้อกฎหมายเนี่ย
ครับ
นะครับอย่างมากมันน่าจะเป็นการฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญซึ่งไปที่ปปชแล้วก็ศาลฎีกา
ครับอืม
นะครับมากกว่าจะไปศาลรัฐธรรมนูญโดยตรงเลยนะครับ
ครับ
อย่างที่บอกไปว่าแต่ทั้งหมดมันก็อยู่ที่ การลงมติของศาลรัฐธรรมนูญดูดีครับ
ครับผมครับ
อันนี้คือเล่าคร่าวๆครับ
ครับ ครับ ก็วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์มากที่มาให้ความรู้ในรายการห้องข่าวไทยโพสต์นะครับ ขอบคุณมากๆครับเดี๋ยวมีโอกาสขอเข้าสายใหม่นะครับ
ครับ ครับครับยินดีครับ
ขอบคุณครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
ครับ ก็นะฮะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์นะครับ ดอกเตอร์ปริญญาเทวานฤมิตรกุลนะครับ อาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์ มหาลัยธรรมศาสตร์ อาจารย์มีการวิเคราะห์เรื่องของคุณทักษิณว่าวันที่ เก้า กันยาไม่เป็นคุณ
ค่ะ
ทีนี้เหลือแค่จะโดนแค่ ราชการเจ้าหน้าที่ราชการ หรือคุณทักษิณต้องกลับไปติดคุกด้วย
ต้องขึ้นอยู่กับศาลท่าน
อันนี้ ขึ้นอยู่กับศาลท่านนั่นคือมุมมองนะฮะ